รู้สึกยังไงสำหรับครึ่งแรกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับที่เมืองทองนำตั้ง 3-0 เลยครับ
3 ลูกเลยนะ
เกินคาดครับ
โอ๊ย เสียไปแล้วลูกหนึ่งเปิดเล็กมาก็โดนเฉย โดนไป2 ลูกแล้วค่ะ โอ๊ย ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคืนหลังตลอดอ่ะครึ่งหลังต้องแก้เกมแล้วลำพูนเอาหน่อยในบ้านนะ จะให้เขา3 แต้มฟรีๆนะเอาเลยเอาเลย เอาเลยยังไม่เวลา พี่แก้บอกผิดเลยครึ่งหลังมาเนี่ยทำให้ได้นะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ข้างสนาม4-1แล้วเอาต่อยังมีเวลาทำให้ได้ตีเสมอให้ได้ลำพูนสู้ๆจบเกมแล้วเมืองทองไป 5-1 คาบ้านตั้งแต่เลข 2เปิดมาก็คาบ้านเลย สวัสดีสวีดัสไทยลีกเปิดแล้วลำพูนวอริเออร์พบกับเมืองทองยูไนเต็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟในสนามเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผล จะเป็นยังไงตอนจบเกมเนาะ แล้วตอนนี้ เป็นเวลา 5:50 แล้วยังไม่ถึงเลยจ้า ดูดีทุกคนรถติดจัดนะตอนนี้ยังไม่ถึงเลย ดูยาวมากเลยแล้วตอนนี้อยู่ถึงแค่ปตท.อยู่เลย ป้าทุกคนเดี๋ยวถ้าไปถึงสนามแล้วคงต้องรีบไปดูแล้วคงแบบไม่ได้ถ่ายละอาจจะถ่ายในเกมเอาละกัน สู้ๆนะ3 แต้มในบ้านเต้า เย้ทุกคน ถึงทางเข้าสนามลำพูนวอริเออร์แล้วโอ้กว่าจะถึงอีก4 นาทีเองอ่ะ ได้ข่าวว่าพี่มหาสมปองมาด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เจอหรือเปล่า จะไปเข้าสนามแล้ว บาย แล้วเราก็มาถึงที่สนามกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปอยู่ด้านหน้าที่เราเชียร์กัน คนเยอะมากเลย ไม่ขนาด โอ๊ย เสียไปแล้วลูกหนึ่ง เกาหัวเลย มาฝั่งนี้บ้าง โอ้คนเยอะมากเลย เสียง่ายไปหน่อยแต่ก็เอาใจช่วย อะไรคะ นั่นเหรอ น่าจะสี่มาจ้า เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอา ขอฝั่งนู้นขอฝั่งนู้นมาด้วยใจ ก็ โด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  สู้เขา เช็คจุดโทษค่ะลูกแรกก็ไปไวลูกนี้จะได้ไหม หมดกูนี่ จุดโทษค่ะจุดโทษ อะไรกี่นาทีเนี่ยจุดโทษเฉย เปิดเล็กมาก็โดนเฉย โดนไป2 ลูกแล้วค่ะ เอาเลยยังไม่เวลา เอาพลเอาพล เอาพล เอาพล ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยเนาะ ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปนี่ไม่ได้เลย เอาหน่อยลำพูน เชื่อมกันให้ติด อาลี จะกลับได้อ่ะ โอ้ย เอาได้แล้วพัน แล้วพัน เอาพัน แล้วพัน แดงมีไหนหมด 3-0แล้วค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคืนหลังตลอดอ่ะครึ่งหลังต้องแก้เกมแล้วนะลำพูนเอาหน่อยในบ้านนะ จะให้เขา3 แต้มฟรีๆนะ เล่นกันไป VAR เช็ค ให้แดง แล้วแต่ว่าตอนนี้เช็คน่าจะให้เหลือง เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะให้แดงหรือให้ เอาเลย เช็คแล้วแล้วทำไมอ่ะ ให้ไม่ให้เนี่ย เอาเรียกมาคุย เปลี่ยนจากแดงเป็นเหลืองเปลี่ยนจากแดงเป็นเหลืองค่ะ ได้ โนเรด พี่แก้มองผิดเลย จบแล้วพักครึ่งแรก เมืองทองนำไป3 ลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เต้าเต้าครึ่งหลังมาเนี่ยทำให้ได้นะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ข้างสนาม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แฟนบอลเมืองทองเนาะ รู้สึกยังไงสำหรับครึ่งแรกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับที่เมืองทองนำตั้ง 3-0 เลยครับ
3 ลูกเลยนะ
เกินคาดครับ คือมาไม่ทันลูกแรกด้วยครับ เพิ่งมาถึงตอนเกมเริ่มพอดีเลย
ลูกแรกเร็วมากเลยค่ะ
<laughs>
แล้วคิดว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่อ่ะ
คิดว่าสกอร์จบที่เท่าไหร่เหรอ ก็ แค่นี้ก็พอครับ 3-0 ก็พอครับ อ่า
อาจจะมีอีกลูกหรือเปล่า
อ่าอ่ะ
อย่าเลยอะ
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ใช่ให้ลำพูนบ้างเนาะ
ถ้ามีอีกลูกหนึ่งมันเราให้ลำพูนลูกหนึ่งก็ได้ครับ
โอเค
3-1แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวน้องจะไปถามแฟนบอลลำพูนนะคะว่ารู้สึกไงบ้างสำหรับครึ่งแรก
ทำดีละทำดีละ
อารมณ์ยังไม่จอยทำดีที่สุดละ
ทำดีที่สุดแล้วอยากจะบอกอะไรกับนักเตะบ้างคะ
ครึ่งหลังแบบสี่ลูก อยากจะบอกอะไรเหรอ สู้ให้เต็มที่
ใช่
Happy New Year ดีกว่า
<laughs> ทำให้เต็มที่
ทำให้เต็มที่และดีที่สุดแล้วครับ
ขอ3แต้มไม่ได้หรอ
3แต้มไม่ได้ขอ1แต้มก็ยังดีครึ่งหลัง
ครึ่งหลัง3ลูกพอ
จะเอา3ลูกเลยเหรอ
3ลูกรวด3ลูกรวดเดี๋ยว5นาที3ลูกเลย
ก็ได้อะใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยว3ลูกพอ
อยากบอกอะไรกับ นักเตะบ้างคะ
เขินทำไม
ขอของขวัญวันเด็ก
ของขวัญวันเด็ก
3ลูกพอ
3ลูก
ไม่ต้องเอาเยอะ
ทำให้ได้นะคะ
3ลูกพอ
แล้ว ครึ่งแรกเป็นยังไงบ้าง
ครึ่งแรกเราพลาดเยอะไปหน่อย
โดนเร็วมาก
เร็วมากเลย
3จังหวะ3ลูก
เร็วไม่ใช่เร็วนะ
โดนแค่นั้นแหละ
มากเลย
ครึ่งหลังคาดว่าน่าจะแก้
เกมให้ดี เต็มที่
โอเคสู้ๆค่ะ
กลับบ้านครับ
กลับบ้านไปไหนอะบ้านเราอยู่นี่
ทางอก
กลับไปดูลิเวอร์พูลดีกว่า
ไป แต่ เกือบจะหลับ
หลับแล้วอ่ะ
เกือบจะหลับ
เกือบจะหลับ
เดี๋ยวหลังเราก็กลับมาได้ากลับไม่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนมารับ
ถ้ หลับครึ่งแรก
ก็แอบมี เสียใจนิดหน่อย ไม่เป็นไร
เอาใหม่ครึ่งหลังเนาะจะได้แก้เกมค่ะ สู้ๆสู้ๆ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แค้นใจนะครับอุตส่าห์ลูกเชียงใหม่มาเจอ 3-0 นี่ หมูจะว่าอย่างไรขอให้ลำพูนสู้ต่อไปนะครับ
โอเคสู้
สู้ๆนะครับสู้
คิดว่าเกิงหลังจะกลับมาได้ก่อน
ได้ประมาณ2เกณฑ์
โอเค
โอเค
เอา3เลยมาได้กระเจ้า
ตรงเป็นตุง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สาหัสเสื้อแดงมานะเสื้อแดงนะ
มีโอกาสตีไข่แตกแต่วันนี้โอกาสชนะคงไม่หวังแล้วล่ะ นะอย่างมากก็ตีไข่แตกโอเค
ตีเสมอ
ฮะเสมอคงยากอ่ะ
3ลูกแป๊บนึง ดูว่าครึ่งหลังนี้จะแก้เกมได้ไหมกามา มันก็ยังไม่ไปไหนนะเยอะมาก ขอไปเลยเจ้า เอาใจช่วย สวัสดีค่ะ มาพิโยลงแล้วตัวใหม่ของเรา เล่นให้เต็มที่นะเอาใจช่วยข้างหลังนี้4-0แล้วอ่ะลูกหนึ่งก็ยังไม่ให้อ่ะอะไรกันเนี่ยวันเด็กแท้ๆ เข้าจนได้เข้าหนึ่งลูกแล้วลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ตามมานะสู้ ลำพูนชัยโย
สี่ลูกแล้ว
ไม่ได้ แล้วลูกไม่เข้าโกลด้วยนะ
ไม่ได้อีกแล้วอ่ะวันนี้ไม่รู้ทำไม VR ไม่เข้าข้างเลยใบแดง กลับมาเป็นใบเหลือง ได้ประตู กลายเป็นไม่ได้ประตู เอ๊ะ
เฮเกอร์ครับเฮเกอร์
หรือว่าต้องไปใส่เสื้อเมืองทองจริงเลย รีบปล่อยแล้ว ปล่อยจริงเลยครับปล่อยหลังเลย
4-1แล้ว เอาต่อยังมีเวลาทำให้ได้ตีเสมอให้ได้ลำพูนสู้ๆ แต่ฟาบินโญ่เตะแรงอะ ไม่เราบอกแล้วว่าฟาบินโญ่เตะแรง ฟาบินโญ่แรงเวลาเล่นมาเตะแรงเราดูแล้ว จบเกมแล้วเมือง ทองไป 5-1 คาบ้านตั้งแต่เลข 2เปิดมาก็คาบ้านเลย
หยุดครับผม Happy New Year สำหรับผลงานวันนี้นะครับผมไม่เป็นไร
ช่างมัน
แมนหน้ากาม่าครับ แมนหน้านะครับเพื่อกองเชียร์นะ ขอนะครับผม นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชขอนะครับผม โอเค เราจะไม่พูดเยอะแล้ววันนี้ ช่างมันให้ลืมทุกคนลืมนะครับผมลืม เราไม่พูดแล้วเราไม่พูดแล้วโอเคป่ะ ทุกคนยกมือครับผมยกมือ นักเตะ
ยินดีบางทียินดีที่ไม่รู้จัก แต่ส่วนน้อยเราได้รู้จักกันได้เชียร์ด้วยกันแพ้ชนะเรื่องของกีฬา ชนะได้แพ้ได้เสมอได้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
คุณทำลายสถิติทิศปองไปแล้ว
จริงๆผมไม่ได้เน้นสถิติอะไรเลยนะครับจริงๆมาเชียร์ด้วยความสนุกสนานเมื่อกี้ก็นั่งกับมิก้าก็วิเคราะห์จริงๆอ่ะมิก้าว่าจะมาแต่ด้วยอาจจะต้องรับแขกรับผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านเลยไม่ได้มานะครับก็ มีความสุขครับมาอยู่ฝั่งกองเชียร์มันไม่เครียด อยู่ฝั่งนู้นเครียด <laughs> อยู่กับลูกเกมแต่ว่ามาฝั่งกองเชียร์อะไรผมสนุกมากเลยแล้วก็ขอให้ลำพูนประสบความสำเร็จเห็นพี่ก้าพูดว่าก็จะวาง4 ปี 5 ปี 3ก็ได้แล้วที 2ก็ได้แล้วเหลือทีหนึ่ง นะแต่เรายังไม่ชอบทีหนึ่งมันน้อยไปสัก2 ที 3 ทีที 2 ที 3นะครับก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขแล้วก็เชียร์ทีมอยู่เคียงข้างทีมไปตลอดแบบนี้ผมถ้ามีโอกาสก็จะได้มาเชียร์อีกนะครับสนุกมากและชอบมากครับสวัสดีครับ
จบเกมไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับด้านหน้ายังมีครับ ยังมีอีกยาวไกลอีกหลายนัดครับผม
แต่ครึ่งหลังนี้เล่นสู้เนาะใช่ไหม
ได้อยู่หลังได้อยู่
นั่นแหละไม่เป็นไรนะหน้าเอาใหม่สู้ๆลำพูนสู้ๆข้างบนนี้ก็ได้
ได้ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเชียร์ลำพูนวอริเออร์
เอาความรู้สึกจริงๆก่อนก็เสียดายนะครับที่แพ้ไป2-5แต่ว่าด้วยความที่เมืองทองเขา2-5-1เหรอ
5-1
เอาลูกโทษเราไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้เรากดข้ามคานใจดีหลายอย่างเหลือเกิน ก็เสียดายครับเวลาไปเชียร์ทีมไหนก็อยากให้ชนะครับแต่ว่ามันแพ้ชนะเสมอมันเกิดขึ้นได้ครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ผมชอบบรรยากาศที่ว่าเนี่ยมาสบตากับกองเชียร์เนาะผู้เข้าแข่งขันนักฟุตบอลนักกีฬาสตาฟอะไรเงี้ยมันก็ได้ความรู้สึกที่ดีมันก็พิสูจน์ครับว่าเราเชียร์จริงๆด้วยใจเต็มร้อยหรือเปล่างั้นถ้าเราเชียร์ด้วยใจเต็มร้อยเนี่ยจะแพ้จะชนะจะเสมอแล้วก็อยู่เคียงข้างกันก็อยากให้มาเชียร์ลำพูนเยอะครับสนุกมากและบรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศตอนนี้เย็นๆด้วยนะช่วงมกราก็สนุกสนานน่าจะหนาวนะเพิ่มเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยผมก็เลยแบบว่าหนาวๆนะครับยังไงก็อย่าลืมครับผมชอบพูดคำนี้ว่า หนึ่งในมหรสพที่คุณจะเลือกเสาร์อาทิตย์นอกจากดูหนังฟังเพลงคอนเสิร์ตเที่ยวร้านกาแฟมาดู อีกหนึ่งมหรสพก็คือฟุตบอลครับฟุตบอลไทยตอนนี้กำลังคึกคักสนุกสนานแล้วคุณจะได้บรรยากาศแบบมิตรภาพดีๆเยอะแยะมากมายของกินไม่ต้องไปเลือกที่ไหนเดี๋ยวมีริมสนามข้างสนามมีเลยครับมาทานที่นี่เลยมาดูบอลไทยกันให้เยอะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ